สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ชีวิตต้องดำเนินต่อไป ดูแลสุขภาพ ตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่า นาทีนี้นะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มีอะไรสมุนไพรอะไรที่สามารถหามากิน อุ้ยสฟิงค์ มีอะไรที่ สามารถดูแลสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ หาซื้อมา ติดบ้านไว้ก่อน อย่างที่เห็นนะ วิกฤตหนักมากแล้วตอนนี้ พวกเราเองก็ต้อง ป้องกันอย่างเต็มที่ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะตอนนี้ สายพันธุ์โควิดต่างๆมันก็รุนแรงมากขึ้น ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ